คะ วันนี้ไม่มีแกงขนุน <laughs> คุณยายกินข้าวหรือยังครับ กินแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้กินทุเรียนหรือยังค่ะยัง สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายน่ารักค่ะ คุณยายน่ารักอยากไปกอดจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายคนเก่ง สวัสดีคุณยายน่ารักจัง สวัสดี สวัสดีเลขไม่เข้าเลย คุณยาย คุณยายน่ารักมากๆค่ะ คุณยายน่ารัก คิด หนูรักคุณยายค่ะ รักคุณยายจ้า สวัสดีครับ คุณยายโชคดีกันทุกคนนะพวกหลาน พวกลูกหลานที่อยู่ในเนี่ยให้โชคดีกันทุกคน
ที่อยู่ในไหนเรา
ฮะ
ลูกหลานที่อยู่ในไหน
ที่อยู่
<laughs> อยู่ในโทรศัพท์
อยู่ในโทรศัพท์ว่า
<laughs>
ให้ละรูปร่างให้สะสวยให้รวยเงินทองรวยทองด้วย อายุยืนยาว900 ปี อยู่ดีกินดีตลอดไปยายแข็งแรงมากครับ จันโทคิดตามอะไรคิดตามกันเลยสวัสดีคุณยายน่ารัก คุณยายน่ารักค่ะ ขอพรหน่อย ยายน่ารักมากๆ เอ้าพวกลูกพวกหลานนะ ที่มาในนี้นะให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกๆคนนะ ให้ทำอะไรอย่าให้ขัดข้อง ให้ได้เงินได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมา ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยรางวัล อยู่ดีกินดีอายุยืนยาว900 ปีนะ ทุกคน งวดหน้าออกอะไรครับ ยายก็ยังไม่รู้ คุณยายใส่เสื้อสวยมิไปแล้วอ่านไม่ทัน สวัสดีคุณยาย ยายน่ารักมาก สาธุคุณยาย เจ้ามิดเมื่อกี้สาธุค่ะคุณยาย สวัสดีคุณยาย ดีจังยาย สายตาดีมาก คุณยายยังขอบคุณค่ะคุณยาย คุณยายอ่านหนังสือเก่งจังเลย คุณสุระค่ะกราบขอบคุณค่ะ ได้พอแล้ว <laughs> ผมสวย คุณยาย คุณแม่ร้องเพลงมิดไปเลย สวัสดีคุณยาย คุณยายแม่อ่านไม่ทันเนี่ย
ไหวเหรอ
ยายยืมสตังค์หน่อยอีนี่อีนี่ช้า
เหลืออีเนี่ยนะช้า <laughs> ตรงยืมตังค์เนี่ยนะช้า
อีนี่ช้า
<laughs> แหม
ธุระ ธุระคุณยายดีใจได้จัง
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
ได้คุณยายเก่ง ขอบคุณคุณยายขอสองตัว ยายน่ารักจัง สองตัวไม่รู้ออกไง
อืม
<laughs> คุณยายเหนื่อยยังเหนื่อยยังครับก็เหนื่อยเหมือนกัน ติดตาม คุณยายน่ารักจังเลยค่ะ คุณยายสายตาดีจังค่ะคุณยายอายุยืนจังค่ะ กินอะไรคะก็กินข้าว
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ
เหมือน ก็กินข้าวเหมือนกัน บ้านยายอยู่ ไม่ไปแล้วอ่านไม่ทันน่ารัก คุณยายโอ้ยอ่านไม่ทัน คุณยาย
<laughs>
นั่นไม่ทันอีกแล้ว
เออ
วันนี้
เออ
โอ้ยไม่ต้องอ่านเลิก
เลิก
ไม่อ่านแล้ว
<laughs>
คุณยายอ่านเก่งมากๆคุณยายเก่งมากเลยค่ะวันนี้ทานทุเรียนหรือยังยัง
ยายเขาไม่เข้าใจเลยคอมเมนต์ เยอะไวอ่ะ เขาคิดว่า เขียนมาไว
คิดถึงคุณยายคนสวยนะคะขอบคุณค่ะคุณยาย ยายอายุเท่าไร94แล้ว ยายอ่านหนังสือเก่งมากค่ะ อ่านความจำ ไม่ไปก็ คนเยอะแข็งแรงจัง ขอให้คุณยายอายุ เป็นร้อยร้อยปีพันพันปี นะครับ <laughs> คุณยาย ยาย คุณยายน่ารักคุณยายอารมณ์ดีมาก ชอบดูโอ้ไหววะ ความ ตันขึ้นเยอะ ขึ้นนะคะ คอแห้ง <laughs> คอแห้งไงคอแห้ง <laughs> คอแห้งคอแห้งเป็นผง ชมยงขอน้ำกินที น้ำบ่อฉันก็ไม่เอา
อะละวา
น้ำบ่อฉันก็ไม่เอาจะเอาน้ำเหล้า35 ดีกร
นั่นเชียว
ี 35ฉันดื่มไม่ลงคอแม่โขงโดดโค้งทันที
อะละเว้ย นี
เอา
่
คุณยายเก่งมากค่ะ คุณยายขอยืมเงินหน่อยเอาเรื่องยืมไหมแก้ว
<laughs>
ยายร้องเพลงกล่อมเด็ก ดี เลยค่ะโอ้ยยายไม่เคยร้องนะร้องกล่อมเด็กนะไม่เคย
เอา ยายไม่เคยกล่อมฉันเลยเหรอ
ก็กล่อมก็เออเฮ้อเออเฮ้ออะไรเงี้ย
แค่นี้เอง โอ้ทำไมร้องให้ฉันฟังแค่นี้เองอะ
อ้าว ร้องไม่กล่อมเด็กกล่อมไม่ร้องไม่ได้
ก็เวลาฉันเด็กๆก็ไม่ได้กล่อมฉันเลยเหรอ
อ้าวเอเอไม่ได้ยิน
แค่นี้เองเหรอโอ้
เออ
อะไร โอ้โหฉันถึงว่า
เก่งมากค่ะ
ฉันถึงร้องเพลงไม่ค่อยเป็นน่ะ
อายุเท่าไหร่
ยายดีก็เอเฮเอเฮเองอะ
คนดี ขอพวกเราไม่ไปแล้ว
อืม
คิดถึงยายเลยคุณยายร้องเพลงเก่งมาก
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ
หัวส่งหัวใจฉัน สมาชิกลำดับ 2,665 หลานไม่ไปแก้ร้องเพลงเพราะมากยาย คุณยายขอยืมเงิน500 บาท
แล้วชม
เอาตรงไหนแล้ว เอาดินเหนียวมายายจะปั้นให้
<laughs>
ยายจะไปทำงานได้เงินอะไรที่ไหนเล่าจะเอาที่ไหนให้เล่า ยายทำงานไม่ได้แล้วว่า ยายเก่งจังมีโรคประจำตัวเปล่าครับไม่มีหรอกยายไม่มีโรคประจำตัว มีก็ความดันนั่นแหละ
แน่ แน่นั้นไม่ใช่โรคประจำตัวใช่ไหม
น่ารักยาย
<laughs>
คุณยายน่ารักแข็งแรงค่ะยายสบายดีนะ วันนี้ อะไร กินทุเรียนหรือยังครับวันนี้ยังสวัสดีค่ะ ยาย
สวัสดีค่ะ
บ้าน ยายน่ารักจัง สวัสดีคุณยายน่ารักจังสวัสดีครับคุณยายคุณยายมีบุญมากค่ะ คุณยายกินข้าวหรือยังกินแล้ว
กินก็ไหลเออ
คุณยาย ฝน
โอ้ย
ฝากเงินพี่หนึ่งไว้กี่ตั้ง โอ้ยไม่ได้ฝากใคร มา ยายไม่อ่านดูแลขอยืมเงิน500มีสักคนจะยืมจะไปเอาตรงไหนยายปั้นไม่เป็น ถ้าปั้นเป็นแล้วจะปั้นให้ อายุยืนขวัญยืนนะคะ ยายแข็งแรงจริง คุณยาย ยืมเงินหน่อยก็ยืมอีกแล้ว
อืม
สวัสดีคุณยายและคุณหนึ่ง
ยายจะถูกรางวัลที่หนึ่งจะมีก็คนยืมตังค์เนี่ย
เออ สุทิน ชื่อสุทิน
อืม
ยายงวดหน้าบอกหวยอีกนะคะ เออบอกงวดหน้าจะบอก จะรู้ไม่รู้ไม่รู้น่าอย่าน่ารักจัง ยาย คุณยายน่ารักค่ะ
อย่ามาขอยายกันเลยหวยตัวใครตัวมันเถอะพอ
<coughs> ร้อง
ยายบอกไปไม่ถูกก็มาต่อว่ายายกัน
ร้องเพลง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ไปดูในคอมเมนต์นู่น
รักยายที่สุดเลยค่ะ สวัสดีคุณยายและ